มีสัตว์ทะเลสองชนิดนะ ที่คล้ายๆกัน หลายคนก็แยกไม่ออกนะ ก็คือสิงโตทะเลกับแมวน้ำนะ มันคล้ายกันมากนะ นิสัยใจคอก็คล้ายกันพฤติกรรมก็คล้ายกัน แต่มันแตกต่างกัน หลายอย่างนะ อย่างเช่นสิงโตทะเลเนี่ยมันมีหูนะ หูเล็กๆบางทีเขาก็เรียกว่าแมวน้ำมีหู และประการที่สองคือว่าครีบ ทั้งสี่ของมันเนี่ย แข็งแรงนะ สามารถจะใช้ครีบ เพื่อเคลื่อนไหวบนบกได้ แล้วเร็วด้วยคล่องแคล่ว แมวน้ำเนี่ยก็มีครีบ ทั้งสี่เหมือนกันนะแต่ว่า พอขึ้นบกแล้วมันก็คลานกระดึบกระดึบนะไม่ค่อย คล่องแคล่วหรือไปได้ไกลเท่าไหร่ แต่ทั้งสองชนิดเนี่ย ก็มีนิสัยเหมือนกันอย่างหนึ่งนะ คือกลัวคน ปกติเนี่ย มันก็จะชอบจับกลุ่มนะอยู่ บนชายหาด คงจะอาบแดดมั้ง แล้วก็พอได้เวลาก็ออกไปหากินหา ปลา ในทะเล มีวันหนึ่งเนี่ยมีคนเห็นสิงโตทะเลตัวใหญ่เลยนะตัวหนึ่ง มันแปลกกับตัวอื่นนะคือแทนที่จะ เกาะกลุ่มอยู่บนชายหาด มันกลับคลานคืบ นะเข้ามาหาคน แล้วก็ คืบ คลานเข้ามาอย่างรวดเร็วด้วย ข้ามถนน จนถึงร้านค้าริมชายหาด คนเห็นก็แตกตื่นแล้วก็ประหลาดใจแล้วก็ดีใจด้วยนะ มันคิดว่ามันเชื่องนะ มันมาหาคนมาหาของกินหรือเปล่า หรือมาให้คนเซลฟี่นะ บางคนก็ถ่ายรูป นะแมวน้ำอาสิงโตทะเลตัวนี้ แต่มีคนหนึ่งเนี่ยสังเกตว่า มันมีพฤติกรรมที่ แปลก สีหน้าแววตาของมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สงสัยว่ามันมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ และมันคง มาหาคนเพื่อ ให้คนเนี่ยช่วยเหลือ เขาก็เลยนะ เดินไปที่ชายหาด สิงโตทะเลก็ พอเห็นเนี่ยก็ รีบคืบคลานนำหน้าไปเลย พา ชายคนนั้นไปที่ชายหาด ชายหาดนี่มันมีฝูงสิงโตทะเลนี่เป็นร้อยเลยนะ พอมันเห็นคนเนี่ยมันก็แตกตื่น นะลงทะเล แต่มีสิงโตทะเลตัวหนึ่ง มันขยับเขยื้อนลำบากมาก เพราะอะไรนะเพราะว่า แหอวนเนี่ย หรือเชือก ที่ใช้ในการประมงเนี่ย รัดมันเอาไว้ แล้วก็รัดมันแน่นเลยนะ จนบริเวณคอมันเนี่ยนะมันมีบาดแผลคงมันมันคงดิ้นนะนะ พอดิ้นนี่เชือกก็ยิ่งรัดคอมันหนักขึ้น มันพยายามหนีก็หนีไม่ได้ คนเนี่ย ซึ่งมากันสองสามคนนะ ก็เลยจับตัว สิงโตทะเลตัวนี้เอาไว้ ตัวมันเล็กกว่าสิงโตทะเล ที่มาขอความช่วยเหลือจากคนเยอะเลยนะสงสัยเป็นลูกนะ ไอ้ตัวที่มาขอความช่วยเหลือจากคนเนี่ยคงเป็นแม่นะ แล้วพบว่า สิงโตทะเลเนี่ยที่ถูก เชือกรัดเนี่ยจริงๆไม่ได้มีแค่ตัวเดียวมีสองตัว อยู่ใกล้ๆกัน ถ้ามันเห็นคนก็ดิ้นเลยนะ คนก็ต้องจับมันเอาไว้ จับอย่างแน่นเลยนะแล้วก็ใช้มีดเนี่ยตัดเชือกตัด อวนที่ขาด ตัดตัวแรกเป็นอิสระได้ มันก็รีบนะ คืบคลานไปที่ทะเลเลย แต่สักพักมันก็หยุดนะ มันหยุดทำไม มารู้ทีหลังว่ามันหยุดรอเพื่อน เพราะพอเพื่อนตัวที่สองเนี่ย เป็นอิสระนะ ตัวนี้มันก็รีบ คืบไปที่ทะเล ตัวแรกนี่รออยู่ พอเพื่อนมาถึงก็ ลงทะเลไปด้วยกัน ส่วนตัวแม่นี่ก็ลงตามไปด้วย โอสัตว์นี่มัน เวลามัน มีความทุกข์เนี่ย บางทีไม่ใช่ทุกข์เพราะตัวมันเองนะ ไม่ใช่ว่าตัวเองเดือดร้อนแต่ว่าลูก เดือดร้อน มันก็พลอยทุกข์ไปด้วยนะ แล้วมันก็รู้ว่า มีแต่คนที่จะช่วยได้ แม้ว่ามันจะกลัวคนนะแต่ว่ามันก็ กล้าไปหาคน อาจเป็นเพราะว่าผู้คนแถวนั้นเนี่ย มีความเป็นมิตรนะกับสิงโตทะเล มันก็เลย ยอมบากหน้าไปขอความช่วยเหลือ ทั้งที่ก็เสี่ยงนะ อันนี้คล้ายๆกับ เรื่องที่เกิดกับ นักประดาน้ำคนหนึ่งนะ แต่ว่าสัตว์ที่มาขอความช่วยเหลือเนี่ยไม่ใช่สิงโตทะเลนะแต่เป็นปลาวาฬ เขากำลังสำรวจสัตว์น้ำในทะเลอยู่ดีๆก็มีปลาวาฬตัวหนึ่ง ว่ายเข้ามาหา อันนี้มันผิดวิสัยนะผิดวิสัยปลาวาฬเพราะพวกนี้เนี่ยมันมักจะอยู่ห่างคน แล้วก็อยู่ป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนั้นแหละ นักประดาน้ำเนี่ย สงสัยว่า เขาคงจะอยากให้เราเนี่ยช่วยเหลือ ก็เลยว่ายไป นะยังทิศทาง ที่ ปลาวาฬตัวนั้นเนี่ยมา พอมันรู้มันก็ว่ายนำเลยนะ บอกว่าไปเจอปลาวาฬตัวใหญ่เนี่ยอยู่ กลางทะเล จมน้ำนะ ไม่ยอมขึ้นบก ปลาวาฬตัวนี้เนี่ยมันอ้าปาก มันปิดปากหรืองับปากไม่ได้เพราะว่า มีแหอวนเนี่ย ติดปากมันเอาไว้ แหอวนเนี่ยไปติดปากมัน มันเลย ปิดปากไม่ได้ แล้วคงจะหากินอะไรไม่ได้นะ อาการที่ มันแสดงเนี่ยคงทำให้ ตัวลูกเนี่ยนะ รู้ว่าเนี่ย แม่กำลังเดือดร้อน ก็เลย หาทางช่วยนะ ช่วยเอาแหอวนออกจากปากแม่ไม่ได้ก็ต้องไปหาคนแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะบอกคนยังไงนะก็ได้แต่ ว่ายน้ำอยู่ใกล้ๆแต่คนเนี่ยจับสัญญาณได้ ว่าเขาต้องการความช่วยเหลือก็เลย ตามไปเจอแม่ที่กำลังเดือดร้อน แล้วก็ตัดเอา เชือกที่ พัน อยู่รอบปาก ปากด้านล่างนะ ให้ขาด พอเชือกขาดเนี่ยมันก็ งับปากได้แล้ว มันดีใจมากนะ ตัวลูกก็ดีใจ และระหว่างที่คนตัดเชือกเนี่ยปลาวาฬนี่มันก็ยอมนะ ปกติมันจะกลัวคนแต่มันยอม ให้ตัดเชือกตัดแหตัดอวนจนขาด ทีนี้นี่ในสัตว์ทะเลเนี่ยที่เดือดร้อนเนี่ยถึงตายเนี่ยเพราะว่าแหอวน ของชาวประมงรวมทั้งเชือกที่ใช้จับปลาหรือว่าตกปลาเนี่ยเยอะมากเลยนะ เรื่องที่เล่ามาหลายครั้งเนี่ยก็เป็นเรื่องนี้แหละ ปลาวาฬมั่งปลาโลมามั่ง นะติดอวน ติดแหที่ชาวบ้านหรือชาวประมงทิ้งเอาไว้ คิดว่าทะเลเนี่ยมันเป็น เอ่อ เป็นถังขยะนะ ทิ้งอะไรลงไปก็ได้ แต่ที่ไหนได้มันไปสร้างความเดือดร้อนนะสิงโตทะเลแมวน้ำ ปลาวาฬปลาโลมานี่ เต่า รวมทั้ง ปลาฉลามเนี่ยจำนวนมากตายเพราะแหอวน ที่คนเราทิ้งเอาไว้ สัตว์นี่มันก็อยู่ดีๆนะ แต่พอมีคนเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วคนก็ไม่รู้อิโนอิเน่นะ ไม่ ใช้อะไร ใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งลงทะเล แทนที่จะกำจัดให้มันถูกวิธี คิดว่าไม่เป็นอะไรเพราะทะเลมันกว้างมหาสมุทรมันใหญ่นะแต่ที่ไหนได้ สัตว์เดือดร้อนมาก ไม่มีคนนี่สัตว์ก็อยู่สบายนะ แต่พอมีคนแล้วนี่สัตว์ก็เริ่มเดือดร้อนแล้วทั้งที่ คนก็ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายมัน แต่ว่า ก็ยังดีนะที่สัตว์เนี่ย มันยังรู้สึกว่าคนบางถิ่นบางแห่งเป็นมิตร เวลาเดือดร้อนก็เลยขอความช่วยเหลือ แต่บางทีคนก็ จับอาการไม่ถูกนะ จับสัญญาณไม่ไม่ได้นะ ก็ไม่สามารถจะช่วยได้ที่จริงคนเราก็เหมือนกันนะบางคนเนี่ยเขามีความทุกข์ แล้วเขาไม่รู้จะพึ่งหน้าไปบากหน้าหาใคร ก็อาจจะไปหาคนที่คุ้นเคย แต่ว่า คนที่ เขาไปหาเนี่ยบางทีจับสัญญาณไม่ได้ ว่าเขาเนี่ยกำลังซึมเศร้าว่าเขากำลังฆ่าตัวตาย เพราะว่าคนเราเนี่ยพอมีอาการแบบนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะ เปิดเผยตัวชัดเจนนะว่าต้องการ ว่ากำลังจะซึมเศร้าว่ากำลังซึมเศร้ากำลังฆ่าตัวคิดฆ่าตัวตาย แต่ถ้าคนเราเนี่ยจับสัญญาณได้เนี่ย พยายามให้ความใส่ใจเขาหน่อย พอให้ความใส่พอได้รับความใส่ใจเนี่ยบางคนเขาก็รู้สึกดีขึ้นนะ เปลี่ยนใจไม่คิดฆ่าตัวตาย แต่จะให้เขามาขอความช่วยเหลือบอกว่าเนี่ยฉันกำลังจะตายแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วนะบางทีเขาก็ไม่บอกนะ อันนี้ก็ต้อง พวกเรานี่บางทีก็ต้องนะมีความ ไวในการจับสัญญาณความทุกข์ของผู้คน ถ้าจับสัญญาณได้ก็สามารถจะช่วยเขาได้ ให้ความเป็นเพื่อนแก่เขา มันก็ช่วยทำให้เขาเนี่ย ใจโปร่งเบา แล้วก็อาจจะได้สติ เปลี่ยนความคิดที่จะฆ่าตัวตาย เดี๋ยวนี้มีประเภทนี้เยอะมากที่ขอความช่วยเหลือแล้ว ไม่ได้รับการช่วยเหลือเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย จับสัญญาณไม่ได้นะ อันนี้ก็น่าเสียดาย แล้วก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังคอยแต่ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิสตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุ ทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีพายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทางสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจเราวันตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน พันตุสัพพเทวตาพระราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะ อานุภาพแห่งพระสงฆ์ ตาโสทิภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ